สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่าย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official ครับพี่น้องมื้อนี้ยืมรถแม่สำมา น้องบุญยู มันสิเป็นร้านค้า สตาร์ทเบิ่งก่อนคือเป็นแบบนี้
<laughs> น้องบุญยูแต่
เอาคือเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแอดคือเป็นแบบนี้บ้าง
น้องบุญยูก็จะได้ยูอีหลีตัว
เอามาขึ้นหนังจังซี่ เฮ็ดวิธีใดมันค่อยสิอันนั้นนี่บัดนี้
ใครอยากบอกไปตั้งน้องบุญยู
เอาก็ซื้อน้องบุญยูอีหลี
ก็บ่ตั้งว่าน้องบุญติดเนาะ
มามื้อแรกก็ได้บุญยูเลยเนาะ เอาว่าติดอีหลีสิ เอาแอดลองมึงดู
ก็ยังว่าน้องบุญยู สตาร์ทเบิ่งเอา มันใส่เกียร์บ่ได้เด้อนั่นใส่เกียร์ใส่เกียร์ ใส่เกียร์แม่
ใส่เกียร์ได้บ่เป็นรถใส่เกียร์
เอา
เอาแอดบ่ติดอีหลี
กระตุกใส่เกียร์หามันติด มันบ่ติดมื้อเช้าข่อยสตาร์ทจะว่าเมื่อย
คืนเพิ่นติ
ข่อยสตาร์ทจะว่าเมื่อยมื้อเช้านี่
รถเพิ่นส่งมาให้แม่สำ
ส่งคืนก็บ่ได้เด้อ ส่งมาแล้ว
เอาเข้าแล้ว เอาเข้าแล้วรอบนึงแล้ว
เอามันมีน้ำมัน มันบ่มีน้ำมันได้นี่
มีบ่มีจังได๋น้ำมันเมื่อวานนี่ก็เติม
โอ้ยมีอยู่สั่น
เกือบเต็มถังค่ะ
ดูดอกไปทอดไก่
คนละน้ำมัน
ไผบอกให้ไปตั้งชื่อมันบุญยู
บุญเร็วกว่า
เจ้าก็ไปตั้งชื่อมันบุญยูเนาะ บุญติดก็บ่ว่าจังซี่ แบตหัวจะเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
มัน
โอ้ย อย่ามาสั่งเลยนะ จะเอาคืนมันก็มาติดอยู่
ตั้งแต่
เป็นเมียมผุน
ตั้งแต่เอาขึ้นกันยังสตาร์ทบ่อยากจะติดเตะ
บ่ นี่อินซีนอยู่นี่
สตาร์ทตีนกับบ่มีบัดนี้
บ่นี่เดี๋ยวสตาร์ทติด
<laughs> สตาร์ทตีนกับสตาร์ทบ่ได้ โอ้ยก็สมกับน้องบุญยูอีหลีเนาะ
จะได้อันน้องบุญยูไปปัว
ซื้อมาอยู่เอาติ
ซื้อมาแล้วอยู่แล้วรอบนึงแล้ว
เอาอันมือไปอันมือไปเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนั่น
สตาร์ทได้อยู่เด้อล่ะ
แต่คือไม่ให้เขาเช็คให้ซั่น
สตาร์ทมาเช็คเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทติดแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วสตาร์ทบ่ติด
เออ
โอ้
เอามาจอดไว้มือหนึ่งสตาร์ทบ่ติด
ก็น้องบุญยูเนาะก็ไปตั้งชื่อบุญยูเนาะ
จะได้เปลี่ยนใหม่อยู่ อีบุญแลน
<laughs> บุญแรง
แลนลูก อีบุญแลน
ขึ้นรถก่อนเด้อหามันสตาร์ทมันปุ้งไปพุ่น
บุญแลนลูกเอาติด มีอิมซิมอยู่ ฮอดว่ามีเสียงค้างเสียงคืน
<laughs> ไป
แน่
หลับสบายแล้ว
ไปหลับสบายแล้ว
ไปสบายแล้ว น้องสู้สุคติแล้ว
นี่ดี ไฟมันก็ขึ้นอยู่แม่ก็สิว่าแบตเตอรี่มันมีนี่แม่ไฟติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกขึ้นอยู่ได้เลย
บ่อันนี้ที่ตอนนี้ไฟเลี้ยว
ก็นั่นแหละแบตเตอรี่มันมีอยู
ก็นั่นแหละไฟมันขึ้นอยู่
ไม่ใช่
่
มันเป็น
แต่มันจะเป็นอะไร
มันเป็นน้ำสายสตาร์ทสั่น
นี่เป็น
เออ นี่
เอามือจกเบิ่งดู
โอ้ย
<laughs> หานหมุนรวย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 
มือที่บ่หายบ่คะ
เอามือจกเบิ่งดู
หานหมุนรวยรวยเฮ็ดจังได มันเป็นน้ำสายสตาร์ทสั่น
แต่ก็รุ่นนี้มันมีขาสตาร์ทอยู่บนมันบ่
มันมีอยู่แต่หาบ่เห็นเขาเอาออก
เขาเอาออกเด้
เอาออก
คันมีข่อยสตาร์ทแล้ว
มันเป็นคาบูหรือเปล่า
มื้อเช้านี่ หรือมันเป็นน้ำกาแฟเลย
ฮะ
มันเป็นน้ำกาแฟมันบ่ได้เป็นน้ำคาบูดอก
มันต้องกินกาแฟเตอ
อืม
มีอิมซีอยู่แต่ว่าไฟขึ้นอยู่นี่ไฟนั่นเลี้ยวขึ้นติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่นั่น นั่นเด็กตึงๆอยู่นี่
ก็ไปตั้งซื้อบุญอยู่เนาะ น้องบุญติดจังซั่นก็บ่ว่า
โอ้น้องบุญตีดเอ้าน้องบุญตีดขึ้นเลยลูกขึ้นขึ้น
ต้องทุบตัว
เอาขึ้นดูลูกไปขึ้นไปสตาร์ทเบิ่ง
สตาร์ทเบิ่งเอา
บ่
ไปดูแอดนี่ไฟมันมีอยู่นี่นี่
ฮะ หามันมักผู้ชาย
เดินก่อน
โอ้ยโอ้ my god
ซื้อมากี่แต่เที่ยเดียวดิ
เอาอันไปเปลี่ยนแบตแล้วก็ขี่มาดีๆอยู่เลยเหรอ
น้องอยู่
นี่เลยแล้วไปเปลี่ยนแบตแล้วก็ขี่ตั้งแนงตั้งแนงอยู่
น้ำหนักเกินมาตรฐานแล้ววะ
มันอยู่ตรงนี้ก็ได้
ยุ่ยเครื่องมันฮ้อนก็หนาว เลี้ยวเว้นเลี้ยวใส่รถเจ้าของเด้อ เอาไปยังพุ่น
เอามาทำสิ
มันมีแนวจี้อยู่ติ แนวจี้มันมีอยู่ติ
เออ อะไรขีบทานนั่นน่ะ เอาเหล็กขีบทานอยู่ในเตาแล้วก็มากี้
<laughs> แอนมาอยู่กลับแม่ มึงอยู่แล้วอยู่แล้วมาแล้วก็อยู่แล้วกลับอยู่
ไอ้เหี้ย แอบเอาเหล็กขีบทานมา
ไปเนี่ย จี้บ่
เออเอา
ทานกันทั้งคนฮ้อนนะแม่
ขีบใส่ทานแดงๆแล้วก็มาใส่ถังน้ำมัน
ทานกันทั้งฮ้อนแม่ <laughs> เอาเบรกดีๆนะ <laughs> เบรกมาบอกอิงอยู่นะมันยุกเลย
บ่ตีดนิดแล้ว เอาไปใส่หวดหนึ่งดูไป
กระสมกันน้องบุญอยู่อีเนาะ
เอามาทำดู
มันบ่มีสตาร์ทตีนคันมีข่อยสตาร์ทแต่มื้อเช้าแล้ว
มันมีสตาร์ทตีนโลด
คันมีข่อยสตาร์ทแต่มื้อเช้าแล้ว
แบตเตอรี่มันมีอยู่แต่รถมันไม่ชาร์จแบต
โอ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกัน
มอเตอร์ไซค์มันบ่ชาร์จแบตแบตเตอรี่ในเครื่องมันมี
หนูคือว่าชาอยากจะชาร์จแบต มันเป็นอย่าง
เอา ใส่หม้อหนึ่งต้มมึงดูคือไข่เนี่ย
<laughs> ต้มไปเปื่อยคือลิ้นงัวนี่เด้
<laughs> บ่ติดเลยมีซิมอยู่บัดนี้ อะไร
<laughs> ไปอยู่มาลงน้ำเด้อ ไปอยู่มาลงน่ะ
โอ้ยเฮ็ดบาปหล่อนลายเราแค่ขี้ได้มือเดียวหนึ่ง
ไปอยู่มันลงน้ำไปเฮ็ดปลากาลังพุ่น
บ่ไปเฮ็ดบาปแล้วหลายแล้วหัวตะขี้มือเดียวเปลี่ยนแบตเตอรี่700ปุ่นตะลิตุ่นแกคืออย่างนี้
700คิดได้มือเดียวเด้อ
เออ700ขี้ได้มือเดียว
<laughs> บ่ได้ไปใส่มาใส่อยู่
บ่ได้ไปใส่มาใส่อยู่เบิ่งแล้วสิไปซื้อนักกินจังได๋ขี่ไปก็บ่ได้
เออ อืม
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
โอ้ เอ็ดเลียดสินติ เพิ่นเอามันไปเข้าวัดโน้นอ้อมแก้วพุ่น <laughs> เอานั่นเข้าวัดโน้นอ้อมแก้วพุ่น
นี่ มาทำดู
โน่นต้องรถพี่นะ เหมือนกัน ไม่ใช่แบต
อะไร
นี่ไงที่มันจะแบตมันเปิด
เอาพิจารณาเบิ่ง
กันบ่ติดก็สิได้ตั้ง
พิจาร
คัน
เนี่ยแบตอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็เอาสายตรงนู้นนะมาจี้กับตรงนี้เอาแบตอันนู้นมายกแบตตัวนี้นะตรงนู้นนะมาจี้ตรงนี้นะก็ถึงแล้ว
เปลี่ยนแบตแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะไม่ใช่แบตเก่ามานะ
เปลี่ยนแล้วก็จริงแต่สตาร์ทจนแบตมันอ่อนมันก็ไม่ติด
มันต้องไปเอาเครื่องอันนั้นอันนี้ชาร์จนี่ร้านซ่อมนี่
ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าแบตอันนั้นมันชาร์จได้มันก็ชาร์จ
ยี่เหมียวลากรถคันนั้นมีดูอันนั้นเอามาดูเลย ลากรถคันนั้นมาใส่นี่ดู
บอกกุญแจนำเขาเจ้ามาสิลากมาได้
มันไม่มีกุญแจอ่ะ
อืม
รถอันนั้นรถใคร ฮะ
รถพี่หยก
โอ้รถเด็ก รีตุนเนาะ บัดนี้ตั้งซื้อใหม่
เอา คนจอบซ่อมมึงอยู่ใส่แล้ว
อันนี้ตั้งซื้อใหม่บัดนี้จากบุญยูเปลี่ยนเป็นบุญดับ
ดับซะ
น้องสิ้นบุญ <laughs> น้องสิ้นบุญ
แม่เดี๋ยวหนูเข้าไปเอามีมะเขือเทศกับมะนาวไหม
อะไรสุดบอก
มะเขือเทศ
โอ้ดับแล้ว
บ่ติดดอก
ไง
อ๋ออีก3 นาที
แม่รถแล่นรถบุญดับแล้วเด้อ
อีก2 นาที
ไปโดนเนี่ย
เอาพี่น้อง แบตเตอรี่มีไฟแต่ ไม่ติดนะคะ
เอาได้ติ เอาจะได้ดิ
บ่ฮู้จัก
บ่คือแล้วล่ะ
ว่าสิ บ่คือดอกเนาะ
น้องบุญยู้
น้องบุญยู้อีหลี
อาการมา3 มื้อแล้วสตาร์ทก็บ่ติด
เออ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดดอกนี่
แม่น
สภาพแล้ว อยู่โรงพยาบาลบ้านแพงพุ่น
ย่านได้นั่นเอาไปให้ช่างเบิ่งอีกมื้อพี่น้อง
เดี๋ยวตามหาช่างอีกแล้ว
บ่ติดแล้ว แม่สำก็สิได้เสียเงินอีกล่ะเบิ่งทรง
มันอยากหาช่าง
แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วน้ำมันเติมแล้ว แต่ก็ยังสตาร์ทบ่ติดเลยพี่น้อง
แม่น
แล้วก็ขาสตาร์ทที่กิ่งรุ่นนี้มันก็มีขาสตาร์ทแต่
มัน
ขาสตาร์ทเพิ่นเอาออกแม่นบ่
แม่น เขาเอาขาสตาร์ทออก ตามจริงรุ่นพวกนี้มันมีขาสตาร์ทเวลา
เวลาบ่ติดแม่นบ่
แม่นเว้ย นั่นเวลาแบบ เวลาสตาร์ทมือบ่ติด สตาร์ทขาสตาร์ทคราวเดียวติดแต่อันนี้บ่มีขาสตาร์ท มันเลยยาก
บ่ลองเบิ่งใหม่บ่
โอ้ยมันร้องก็บ่ติด
<laughs> ลองแล้วเนาะ
แม่นดินปานน้ำแข็งแล้วว่าเครื่องมัน
เออ อืม
จอดไว้โดน
แม่นจอดไว้โดนใช้เวลาโดนแล้วบ่เอามาขี่จักเที่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เครื่อง
เครื่อง
มอด
มันก็เลยเย็นเครื่องมันเลยนอก
เครื่องมอดเขาเอิ้นเครื่องมอด
โอ้ยน้องบุญรอด
ตะลิโตนเนาะน้องบุญรอดก็เลย น้องบุญรอดจังได๋น้องบุญยู้
โอ้น้องบุญอยู่
อย่าซ้ำว่าน้องบุญยู้ยู้ตั้งแต่มื้อแรกมื้อสองมื้อสาม
ก็ได้ไปอยู่อีหลี
มื้อนี้มื้อที่สี่แล้วสิได้อันนั้น พาไปหาช่างแล้ว
อยู่สมชื่ออีหลีเนาะ
เอามาแล้วเพิ่นได้ขี่จักมื้อมื้อนั้นเอาไปเอา ให้ช่างเปลี่ยนหม้อแบตให้
อืม
ขี่กลับมาได้พอมาจอดปุ๊บ
ตายบ่ติดแล้วบัดนี้
สตาร์ทบ่ติดเลยแล้วเราก็มา test เสร็จแล้วก็บ่ติดน้องบุญยู้
ก็สมชื่อน้องบุญอยู่อีหลีเนาะ
เสียเงินอีกแล้วแม่สามเอ้ยเจ้า
ไม่เหมือนง่วงตัวนี้ ไปกันเลย
เอาโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพานั่น อันนั้นน้องบุญยู้ของแม่สามไปหาช่าง เพราะว่าอันเบิ่งแล้ว บ่ได้ขี่ดอกก็สิได้จอดไว้แบบนี้คันจอดไว้แบบนี้ก็เครื่องก็สิฮ้าง มันก็สิพังอีกคือเก่าก็สิได้พาไปหาช่างค่ะ น้องบุญยู้อีหลีสมชื่ออีหลี มามื้อแรกใส่หม้อแบต ขี่ได้อยู่แต่ว่าบัดนี้ พอแต่ ขี่กลับมามาจอดไว้สตาร์ทไม่ติดเลยบ่ได้ขี่เลยแล้วก็ เสียเงินซื่อๆก็สิเอาไปให้ช่างเพิ่นเบิ่งให้ใหม่เช็คให้ใหม่อ้าวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ตองอูแม่สำพ้อกันใหม่เด้อค่ะคลิปหน้าจะมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเป็นคือน้องบุญยู้เด้อ ได้จอดไว้ซื่อๆ <laughs> ขอให้มีโชคมีลาภมีความสุขตลอดปีตลอดไปจ้าร่ำๆรวยๆจ้าบ๊ายบายจ้า